ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือวันนี้ขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณสถาน อันเต็มไปด้วยเรื่องราว และประวัติศาสตร์อันน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งของ เวียงท่ากาน เวียงท่ากานเป็นเมืองโบราณที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรหริภุญชัย หรือลำพูนในยุคปัจจุบัน ซึ่งมีกำแพงและคูเมืองล้อมรอบเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 13 คำว่าท่าการนั้นชาวบ้านในท้องถิ่นได้เล่าว่ามีที่มาจากคำว่าตะกา ซึ่งในตำนานโบราณกล่าวไว้ว่า เมื่อก่อนนี้มีอีกาเผือกตัวใหญ่มักจะบินลงมาที่นี่อยู่บ่อยๆ ชาวบ้านจึงเกิดความกลัวกันว่าจะทำให้เกิดความเดือดร้อนขึ้น ผู้คนในหมู่บ้านจึงช่วยกันขับไล่อีกาเผือกตัวนั้นไป หรือในภาษาเหนือเรียกกันว่า ตะกา คือไล่หรือห้ามไว้ไม่ให้อีกาบินลงมาในหมู่บ้านนั่นเอง ทีนี้ก็เลยเรียกกันต่อๆมาว่าบ้านตะกา ซึ่งเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2450 ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าการใต้ได้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านให้ใหม่เป็นบ้านท่าการ เนื่องจากคำว่าตะกานั้นไม่เป็นภาษาเขียน จากหลักฐานทางด้านเอกสารและตำนานหลายฉบับเช่น ตำนานมูลศาสนา พงศาวดารโยนก และตำนานพื้นบ้านเมืองเชียงใหม่ ได้กล่าวโดยรวมเอาไว้ว่า เวียงท่าการเป็นเมืองที่มีประวัติเกี่ยวกับนิยายปรัมปราทางพระพุทธศาสนา ที่กล่าวถึงพระพุทธเจ้าว่า พระองค์เคยเสด็จมาที่เมืองแห่งนี้ และจากการขุดค้นทางโบราณคดีก็ได้พบกับโบราณวัตถุศิลปกรรม แบบหริภุญชัยเป็นจำนวนมาก เช่น พระพิมพ์ดินเผาแบบต่างๆ และพระพุทธรูปดินเผา ซึ่งเป็นหลักฐานยืนยันว่าชุมชนแห่งนี้นับถือพุทธศาสนามาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 17 ถึง 18 ส่วนโบราณสถานที่พบส่วนใหญ่จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่กำหนดอายุสมัยได้ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 แสดงให้เห็นถึงการอยู่อาศัยสืบเนื่องกันมาโดยตลอด เวียงท่าการปรากฏชื่ออยู่ในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ว่า เวียงพันนาทการ ซึ่งอาจเป็นเมืองที่มีความสำคัญเมืองหนึ่ง เนื่องจากพญามังรายได้ทรงโปรดให้นำต้นโพที่นำมาจากลังกาทวีปหนึ่งในจำนวน4ต้นมาปลูกไว้ที่เมืองเวียงพันนาทการแห่งนี้ เวียงท่ากานเป็นเมืองที่มีเจ้าเมืองปกครองภายใต้การปกครองของเจ้าเมืองเชียงใหม่ เป็นแหล่งสะสมเสบียงอาหารเพราะเป็นถิ่นที่อุดมสมบูรณ์ ชื่อของเวียงท่ากานปรากฏอยู่ในเอกสารโบราณเมืองเชียงใหม่ในสมัยพระเจ้าติโลกนาถกล่าวว่า พระองค์ได้ทรงเสด็จยกทัพไปตีเมืองเงี้ยวและได้นำเชลยเงี้ยวไปอยู่ที่เวียงท่ากาน หมายถึงว่าในช่วงเวลานี้เวียงพันนาทการ มีฐานะเป็นเมืองขึ้นของเชียงใหม่ เพราะคำว่าพันนาในภาษาล้านนานั้นก็หมายถึงตำบลนั่นเอง ภายหลังจากที่ทัพพม่าเข้าตีเมืองเชียงใหม่ได้ในสมัยพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง เวียงท่ากานจึงตกอยู่ใต้อำนาจของพม่าเช่นเดียวกัน ต่อมาเมืองเชียงใหม่ก็ถูกทิ้งร้างไปประมาณ 20 ปีเศษ คือในช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2318 ถึง 2339 เวียงท่ากานคงจะร้างไปด้วยจนกระทั่งเมื่อถึงช่วงปีพ.ศ. 2339 พระเจ้ากาวิละได้ทรงตีเอาเมืองเชียงใหม่คืนมาจากพม่าได้ จึงกวาดต้อนพวกคนไทยยองเข้ามาอยู่จนตราบเท่าทุกวันนี้แล เอย